200,000 พุ้นล่ะ
ฮะ
600 นี่หมายถึงหยัง
600 กระสอบ
600 กระสอบ
600 ถุงนะ
600 กระสอบ กระสอบละจักร้อย
25 กิโลได้บ่ หรือว่า 25 กิโล กิโลละ 12
แม่นบ่
มันเข้าที่เข้าทางละ
เก็บก็พอเก็บอยู่ดอก มันหลายคน
ยายเกิดเอ้ย แหงนขึ้นมา
ถ่ายคลิปสั้นๆ
ติ๊กต็อกนะเพิ่นระเบิดฮะ ชอบคน
เอาไปให้ลูกเจ้าเบิ่งกันเลยเฮ้ย
เจ้าสิได้เห็นเจ้าได้หาในติ๊กต็อกได้หา
เออ ลูกมันเห็นเจ้านะเห็นได้
ขายติ๊กต็อกนี่นะ
ไม่ได้รอบสอง
ใจเย็น เพิ่นกำลังหาเงินอยู่ ถ้าได้รอบแรกอะ